ไปใกล้ๆเลย
ไม่มีฟันเลย
อ่าแล้วก็อันนี้กี่กี่ นะ
ใช่ครับทั้งปาก
แค่สองที่มันก็เป็นมันแล้วสองที่
คิดว่าคิดว่าที่นี่มีคอมที่มีภาษาไม่มีครับ
ไม่มียังไม่มีฟันนะฮะรอรอมายังว่าเดี๋ยวใส่ฟันแล้วมาไถ่
เดี๋ยวที่รถกันก็ได้ครับ
โอเค
มาเที่ยวนี้ก็มา ครับ แต่ท่านอายุมากไปก็สลับ
ได้หมดแล้ว
ครั้งละสองคน
ชาวบ้านได้รับประโยชน์มากเลยไม่เคยในประวัติศาสตร์นี่ครั้งแรกครั้งแรก
ส่วนใหญ่จะไม่ไม่มีฟันแล้วครับ
มาด้วยครับนายกครับ
หน่อยมันจะมีปัญหาว่า
เพราะวันก่อนนี้ชกที่รับผิดชอบในตัดใบ
ทำให้เสร็จในสิบนาทีครับเวลาคนไข้ไหม ครับ
เขาบอก
เราจะโปให้มา
พี่จึงเนี่ย
ครับพี่ถึงให้พี่ถึงให้คลินิกฝังเข็มฮะประมาณสามแสนกว่าบาท ทำเรื่องซึ่งซึ่งจะมาใช้การแทนกันเนี้ยครับ
แข็งเร็วเลยคุณหมอเนาะ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเสร็จ
แข็งไหม ชาวบ้านที่ไม่เข้าใจเขาถอนเสร็จปั๊บเขาจะใส่เลยไง
อาเกลีดอกอาเกลีดอกงางองางอเกลีดอกอาเกลีดอกอ่าครับไปดอกที่กัน ครับ ครับ
มามามาเลย
ไปดูไปดูหมีแพนด้า
ไม่ได้ยังไม่ได้ขยายผลอะไรกัน ไม่เอาตัวฟันปลอมจริงที่เสร็จแล้ว แบบนี้ฮะแล้วเราก็ส่งไปที่หาดใหญ่ ส่งเสร็จเขาก็จะส่งแล้วใบบอกเปล่าๆก็ไม่มี งานเนี่ยมาอย่างนี้แหละครับประมาณนี้คือเสร็จแล้วครับ แต่นี่คือบางส่วนบางส่วนนี้ใส่ตะขอเพื่อให้มันยึดกับปาก แต่ถ้าทั้งปากนี่มันอยู่ด้วยน้ำลายอย่างเดียว
ที่ไม่มีไม่มี
แต่คนไข้บางคนที่เคยใส่แล้วส่วนใหญ่ก็เขาประคองได้ มันอาจจะไม่แน่นแต่ว่าเขาประคองสามารถ นานๆจะมีแบบใส่ไม่กี่ซี่อย่างเงี้ยครับไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คือมามาแบบ
ที่ไม่ได้แต่แต่เจ้าของไม่เป็นไร
นี่ครับเสร็จแล้วครับไม่เอาไปบอกเมื่อกี้
นี่คือ
เสร็จแล้วครับฟันปลอมควรจะถอดแล้วก็แช่น้ำถอดแช่น้ำทุกคืน ว่าไม่งั้นก็
พี่หมอช่วยบิดบิดหากล้องเลย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายซ่อมเดี๋ยว
Gambar pas nanti buku gambar tekak sudah pula eh. Jangan lagi. Ah, iyalah orang tua hok minta bahagian sini. Ah, lepas tu mari tengok buat kita pula sekali lagi. Ah, ada
Gambar sikit. Gambar ni. Ah.
Ah, หนึ่งหกเก้าสี่เก้าสี่แปดหนึ่ง Oh, yalah.
เอ่อที่ชาวบ้านมาทำฟันวันนี้ส่วนใหญ่ชาวบ้านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นครับผมในนามตัวแทนของชาวตำบลกะลุวอเหนือนะฮะที่ได้รับโครงการดีๆจากการบริการทันตแพทย์ทันตกรรมเคลื่อนที่ให้กับราษฎรตรงนี้ผมรู้สึก ดีใจนะครับเพราะว่าโอกาสอย่างนี้จะหายากนะครับที่ที่จะได้มาให้บริการกับประชาชนถึงที่นะครับและก็ในส่วนของ
ค่ะ
ชาวบ้านก็ ดีใจมากนะครับเพราะว่าถือโอกาสว่า จะมาทำเนี่ย ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงเกี่ยวกับทางทำกับทำฟันอย่างนี้นะฮะก็เลยวันนี้ทางชาวบ้านก็ดีใจมากครับ
รายละกี่หมื่นบาทนะคะถ้าเกิดว่าไปทำในตลาด
ถ้าไปทำในตลาดไม่ไม่ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทครับนะครับแล้วทีนี้ที่เราที่บริการประชาชนตรงนี้เนี่ยมีทั้งถอนมีทั้งอุดมีทั้งขูดหินปูนมีทั้ง ฟันปลอมนะฮะตรงนี้ชาวบ้านได้รับประโยชน์สูงสุดมากเลยครับ